สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thotsanon ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ครับทุกคน และเราจะต้องทำการหนีจากเจ้าหมี teddy ที่มันกลายร่างเป็นตัวอะไรไม่รู้ทุกคนเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอ่ะนี่ดูจากด้านหลังของเราเห็นไหมนั่นมันกำลังหมุนมาแล้ว ดูหน้ามันดิดูฟันมันดิโอ้โห โดยเราจะต้องเก็บเนี่ยน้ำผึ้ง กับไพ่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน ไปลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ยเราต้องเก็บกุญแจด้วยเหรอโอ้ยนี่ไง เราจะต้องรวบรวมกับดักหมีบนโต๊ะคนแล้ววางแถบให้ teddy มันติดเพื่อไม่ให้มันวิ่งตามเรา แล้วก็ต้องเลื่อนผนังหลบหนี รวบรวมเครื่องมือเพื่อดำเนินการต่อในวง อ๋อเราจะต้องหาเครื่องมือ เพื่อดำเนินการต่อในเขาวงกต ก็จะมีกุญแจมีประแจแล้วก็มีครีมตัดคน แล้วก็ต้องรวบรวมน้ำผึ้งทั้งหมดและไปที่ลิฟต์เพื่อหลบหนีโอเค อันดับแรกที่เราเจอเลยคือกุญแจดอกสีน้ำเงิน เก็บก่อน ไป น้ำผึ้งนี่ไงเจอแล้วหนึ่งอัน เฮ้ยประตูสีม่วงอ๋อประตูสีม่วงเราใช้กุญแจสีม่วงทุกคน ตอนนี้เรายังไม่เจอกุญแจสีม่วง มันมีกุญแจสีน้ำเงินต้องไปหาประตูสีน้ำเงินใช่ไหม ฝั่งนี้ไม่มีดูฝั่งนี้ เฮ้ยนี่นั่งได้ไหมโอ้สไลด์ เราสามารถสไลด์ได้นี่ไงแถบ มีคนวางแถบไว้เราเก็บเก็บแถบก่อนถ้าเกิดหมีมาเราก็วางแถบทุกคน นี่เรามีแถบไว้วางโอเค เห็นไหมเรามีแถบ สามารถวางแถบตรงไหนก็ได้ถ้าเกิดว่าหมีมันมาหาเรา ได้แถบมาแล้วหนึ่งอัน นี่ไงประตูสีน้ำเงินปะ ประตูสีเขียวซะอีก แถบ อ๋อเราเก็บได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นกับดัก เฮ้ยตอนนี้เรายังไม่เจอหมีเลยนะ หมีมันน่าจะไปไล่เพื่อนเราอยู่หรือเปล่าไม่รู้ทุกคน อันนี้เราต้องใช้ไม้ในการวางข้าม นี่เขาบอกว่าอะไรตรงนี้ ฉันสงสัยว่าคุณจะต้องไปที่นั่นได้อย่างไรอ๋อ ต้องหาไม้ เพื่อไปเอากุญแจสีม่วง ตอนนี้เราต้องไปหาประตูสีน้ำเงินกันก่อน วันนี้ต้องใช้แฉลงงัดทุกคน เฮ้ยเพื่อนเราวางกับดักทำไมเนี่ยหมีมาเหรอ เฮ้ยจอสั้นๆหมีอยู่ไหน เหมือนมาเดินอยู่แถวนี้ดูดิ จอมันสั่นอะ โอ้ยตรงนี้ต้องใช้อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงทางขึ้นลิฟต์ทุกคน ซึ่งเราจะต้องหาน้ำผึ้งให้ครบสิบหกอันก่อน ได้ยินเสียงอ่ะได้ยินไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมภาพมันแดงๆวะ นั่นไงมันอยู่นี่ เฮ้ยมันติดกับดักอยู่ มันไม่ได้ติดกับดักมันติดบั๊ก คน teddy ติดบั๊ก ดูดิ เรียบร้อยทีนี้เราก็หาประตูสบายเลยดิ โหยสบายเลย teddy ติดบั๊ก แล้วกระโดดหลบถ้าเข้าไปใกล้มันทางนู้นเราจะไปยังไงอะ นี่ไง ดูดิทุกคนหมีมันติดบั๊กจริงด้วย ฮัลโหลเจ้าหมี เป็นไงล่ะ เล่นเยอะแล้วสิติดบั๊ก <laughs> มันก็วิ่งแรงเกินอะตกหลุมเข้าไปเห็นไหม <laughs> เราไปหาโอ้ตรงนี้มีแค่น้ำผึ้งอันเดียวเองอะเรานึกว่าจะมีประตูสีน้ำเงินทุกคนเราต้องกระโดดจุกหลบมันเฮ้ยเอี่ย เรียบร้อย โอ้สบายเลยอย่างงี้ ฮัลโหลโอ้ยเจอแล้วนี่ไงประตูสีน้ำเงิน โอเค เข้าไปเลย เปิดเข้าไป ข้างในมีอะไรอ่ะข้างในมีกุญแจสีส้มอยู่ แล้วก็มีประตูนี้ใช้อะไรอ่ะสีเขียวเหรอ อ๋อต้องใช้ครีมตัดคน ครีมตัดที่ห้องประตูสีน้ำเงิน เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงเราเก็บมาแล้วแผ่น จะมีแผ่นสี่เหลี่ยมแผ่นสามเหลี่ยม ไม่รู้ก็เก็บทำไมให้ครบ แล้วเรามีกุญแจดอกสีส้ม ตอนนี้ได้สีส้มมาแล้วหาประตูสีส้ม เฮ้ยน้ำผึ้งนี่ว่า สิบอันแล้วเฮ้ยนี่ไงสีส้ม เจอแล้วทุกคนในห้องสีส้มมีประตูเอ้ยมีกุญแจสีชมพู นี่ไงเห็นไหมมีกระดาษสามเหลี่ยม ได้สองอันแล้ว ต่อไปสีชมพู ชมพูเหมือนเราจะเห็นที่ไหนสักที่หนึ่งนี่ปะเฮ้ย นี่ไงเจอแล้วสีชมพู ไปเลยข้างในเจอแล้วสีแดง มีสีแดงแล้วมีอะไรอ่ะมีทีวี กับน้ำผึ้งสิบเอ็ดอันแล้ว โอเคไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ต่อไปสีแดงเมื่อกี้ ที่เราเจอเจ้าหมี นี่ไงสีแดงปะ นี่ไงทุกคนตู้สีแดง โอเค ดูดิหมีมันติดบั๊กอยู่เลย ไปเข้าสีแดงเลยเราอะสบายแล้วทีเนี้ย ข้างในสีแดงมีอะไรไม่มีอะไรเหรอ อ๋อมีบันได ขึ้นไปเร็วบนมีอะไร โผล่ออกมาเจอครับ โอ้ยห้องใต้หลังคานี่ไงเราเจอแล้วครีมตัด โอเคเขาบอกว่าอะไรเนี่ย สิ่งนี้อาจมีประโยชน์ในห้องสีน้ำเงินใช่แล้ว เพราะเราเจอแล้วเมื่อกี้สีน้ำเงินโอ้ยมีหมี โอ้ยได้หมีสองตัวแล้ว โอเค ไปทุกคนเราจะต้องไปห้องสีน้ำเงิน เจ้าหมีก็ยังติดบั๊กอยู่ดีไม่ไปไหนครับ <laughs> สบายเลยทีเนี้ย <laughs> หมีติดบั๊กอย่างนี้ก็สบายสิครับ นี่ไงเจอแล้วห้องสีน้ำเงินทุกคน เอาครีมมาตัดประตูนี้ โอ้โหดูดิครีมแค่นี้เหรอ เรียบร้อย ไปลงไปเร็ว เหมือนมันขึ้นมาว่าเพื่อนเราโดน นี่ไงเจอแฉลงแล้ว แล้วก็มีน้ำผึ้งสิบสามอัน โอเคทุกคนตอนนี้ ครบแล้วเราต้องเอาแฉลงไปขัน อย่างเงี้ยที่ห้อง ห้องตรงนู้น แฉลงไว้ใช้อุ้ยหมีมา หมีมันหลุดบั๊กแล้วทุกคนสวยแล้วตอนเนี้ย อุ้ย มันเร็วเกินไปไอ้หมี เฮ้ยหมีมันหลุดบั๊กนะ เรียบร้อยครับทุกคน หมีมันหลุดจากบั๊กออกมาแล้ว เรามาจัดการเราไปแล้วดีนะเก็บน้ำผึ้งได้สิบหกอันแล้วอ่ะ เราต้องไปเริ่มเก็บกุญแจใหม่ใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไร แต่ครั้งนี้เหมือนจะยากขึ้นครับ เพราะว่าหมีมันหลุดออกมาแล้วไปครับเอาแฉลงไปไข เอ้ยไม่ใช่เอาไปไขดิเอาไปงัด ไปงัดห้องทางนี้เอ้ยหมีมันหลุดมาอีกแล้ว วางเลย ติดไหม เรียบร้อยมันติดกับดักเราแล้วไปเร็วก่อนที่มันจะหลุดอีกเอากับดักไว้อีกอันนึง ที่ห้องแฉลงอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวไปหาห้องที่ใช้แฉลงก่อนนี่ไงเจอแล้ว งัดเปิดประตู เฮ้ยข้างในนี่เป็นอะไรอ่ะเข้าไปดูเลย ลงมาโผล่อะไรเนี่ย อุ้ย เหมือนเป็น โรงงานน้ำผึ้งไม่ใช่ล่ะ ดูจากท่าทางแล้ว ไม่ใช่น้ำผึ้งอ่ะทุกคน ลาวา โอ้โหเป็นด่านออบบี้เหรอเนี่ย เราจะต้องกระโดดออบบี้ไปทุกคน อุ้ยอืมนึกว่าตก โหแล้วเราต้องขึ้นมาบนนี้ด้วย อุ้ยยากเลยนี้ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่เราไปได้อยู่โอ้โหตรงนี้เป็น เป็นเหล็กกลมด้วยโอ้โห อุ้ยดีนะมันไม่เกิดใหม่ โหตกใจหมดเลย โหโชคดีไปทุกคนที่เรามาเกิดตรงนี้ นึกว่าจะต้องไปเกิดเก็บกุญแจใหม่โอเค ถ้าอย่างนี้ได้อยู่ นี่ไง เราหล่นลาวาไปสองรอบแล้ว ตรงนี้ต้องไปให้ถึง โอเค อุ้ยข้างหน้านู้นมีลูกตุ้มแกว่งอ่ะมันเป็นลูกตุ้มที่เป็นไม้ ไม้ที่มีปลายแหลมอยู่ข้างหน้า อือหือยากกระดานออบบี้ธรรมดาซะอีก โอ้ยดูดิ โอ้โหมันแกว่งขนาดนี้จะรอดไหม เฮ้ยต้องดูจากด้านข้างกันแล้วกันทุกคน พร้อมไหมพร้อมแล้วก็วิ่งเลย นอนไปไปเร็ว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 โอ้โห วิ่งยังไงผ่าน เฮ้ยเมื่อกี้เรากะจังหวะดีแล้วนะยังไม่ผ่านเลย ผมมันต้องวิ่งฝั่งปลาย เพื่อให้มันทัน พร้อม ไปเลย อุ้ยนิดเดียวดูดิ เคเส้นนี้ รอมันไป หนึ่งสามวิ่ง วิ่งมาเพื่อเอาปัจแจอันเดียวเนี่ยนะ แล้วยังไงจะต้องกลับที่เก่าอย่างนี้เหรอ ทางเดียวที่จะกลับไปคือถอยหลังเออทุกคน อืม แล้วถ้าเรา ตายอ่ะจะไปเริ่มใหม่ทางนู้นไหมหรือจะเริ่มใหม่ทางนี้ เฮ้ยไม่เป็นไร กลับก็กลับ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  กลับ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 อุ้ยโอเค โดดกลับครับ โอเค อย่าเพิ่งตกก็แล้วกันหืมท่อนี้ก็สั้นเหลือเกิน เนี่ยเราต้องเดินจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งอุ้ยเกือบตกหืม เพราะถ้าเราไม่โดดต่อเนื่องแบบนี้มันไม่พ้นอ่ะ เอ้ย นั่นไง โอ้โหเป็นไงล่ะมีทางเดียว คือต้องออบบี้ผ่านไป ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็คือต้องกลับมาเริ่มตรงจุดที่เราเก็บปัจแจใหม่ อะไรกันเนี่ย เรียบร้อย โอเคเรากลับทางเก่าเราไปหาห้องที่ใช้ประแจเดี๋ยวก่อนนะ หมีมันอยู่ข้างนอกก็เปล่าเนี่ย ไม่มีใช่ไหม อุ้ยตกใจ เพื่อนวิ่งมา เนี่ยมันคืออะไรใช้ประแจปะ เฮ้ย คน ถ้าเจอรูปเครื่องหมายคำถามเข้าไปเลยเจออะไรไม่รู้แหละ นั่นไงมันเป็นห้องลับดูดิ เฮ้ย ใครเนี่ย มีใครมานั่งอยู่นี้เนี่ยโอ้โหนั่งดูทีวีแล้วทีวีก็ไม่เปิด โอ้โหมันเป็นห้องลับ เฮ้ยที่อื่นเป็นห้องลับอีกป่ะ แสดงว่าห้องอื่นก็อาจจะเป็นรูปภาพอื่นอาจจะเป็น ห้องลับอีกก็ได้ นี่เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ เฮ้ยตกใจหมดหืม มันติดอีกแล้วติดกับดักอีกแล้ว หมี ไอห้องที่ใช้ประแจเนื้อมันอยู่ทางไหนอ่ะไอที่ใช้ไขควงเนี่ยพี่หมี ฉันไม่รู้ฉันติดอยู่ ที่ให้ฉันออกไปได้ฉันจะฆ่าแก ไปก็ได้พี่ถามแค่นี้ทำไมต้องโมโหด้วย ไม่เข้าใจเลย นี่ไงเจอแล้วมันคือช่องแอร์ เปิดเปิดช่องแอร์เข้าไป เรียบร้อย เข้าช่องแอร์ไปเลยแล้วกันไป ซ้ายขวาขวาไปก่อน อุ้ยขวาเจอหมี อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นช่อง หมีขาดอีกตัวหนึ่ง ซ้ายมา ไม่มีอะไรตรงนี้ มาโผล่อะไรอ่ะ เดี๋ยว กุญแจสีเขียว เก็บน้ำผึ้งก่อนอีกสองอัน โอเคได้กุญแจสีเขียวมาแล้วตอนนี้กลับทางเก่า ไป เฮ้ยทางเก่าอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอเคทุกคนกุญแจสีเขียวมาแล้ว ห้องสีเขียวมันอยู่ทางเมื่อกี้ไง นี่ไงทุกคนเจอแล้วประตูสีเขียว ไปเข้าไปเลย เฮ้ยหมีติดอยู่ปะเนี่ยโอเคนี่หมีติดบั๊กอยู่ โอเคปลอดภัยอยู่เข้าไปเลย น้ำผึ้งสิบห้าแล้ว นี่ไงเราได้ไม้มาแล้ว มีอะไรอีกไหม โอเคตอนนี้เราได้ กระดาษไขรหัสมาสามใบ ยังขาดอีกสองใบทุกคน นี่ไงจุดที่เราใช้ไม้ โอเคได้ไม้มาวาง เรียบร้อย ข้ามไป ได้กุญแจสีม่วง อย่างเดียวเหรอ โอ้ยไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยเหรอ โหใส่ไปหากุญแจมา โอเค สีม่วงตอนนี้ไปหาห้องสีม่วงกัน นี่ไงสีม่วงเจอแล้ว ข้างในมีอะไรอ่ะ นี่ไงรหัสแผ่นที่สี่ทุกคน และกุญแจสีเหลือง นี่คืออะไรอ่ะ โอ้นี่ไงมันคือห้องทดลองทุกคนดูดิหลอดทดลอง ถ้าอีกสองหลอดนี้แตกออกมาก็น่าจะเป็นหมี teddy ที่มันไล่ล่าเรานี่แหละ เข้าใจละ มันเกิดจากการทดลองของด็อกเตอร์อะไรสักอย่างนี่เอง เรากลับไปห้องสีเหลืองเมื่อกี้ก่อน โอเค สีเหลืองเปิดเข้ามา รหัสครบห้าแล้วทุกคนหมี ครบหกเรียบร้อยน้ำผึ้งครบสิบหก โอเคตอนนี้เราได้มาแล้ว เราก็จะต้องไปไขรหัสใช่ไหมไปหาทางออกกันทุกคนไป ตอนนี้เราจะต้องเดินทางไปที่ลิฟต์ เพื่อหาทางออกจากที่นี่ ตอนนี้หาลิฟต์ไม่เจอ ทุกอย่างเราพร้อมแล้วถ้าเราโดนหมีเก็บนี่คือหืม เจอแล้ว เจอลิฟต์แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเพื่อนเราก็เจอเหมือนกันมั้ยนั่นไงเพื่อนเราวิ่งไปแล้วเพื่อนเราบอกฉันยังมีของไม่ครบ เรียบร้อย ใส่รหัสยังไงอะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม กากบาท เรียบร้อยโหเหมือนแมปดอเลยทุกคน รหัสลิฟต์เปิดแล้วอุ้ย หมีมันมาหมีมันมา หนีเร็ว เกือบไม่ทัน คุณหลบหนีแต่คุณต้องการค้นหาเพิ่มเติม หาอะไรอะ เร็วๆนี้เจอกัน ในฉาก ป่า เรียบร้อยครับทุกคนในที่สุดเราก็หนีออกมาได้ ตอนนี้เราก็มาโผล่ที่เดิมแล้วเรียบร้อย เราหนีได้แล้วทุกคน แต่ตอนนี้ เราต้องการจะเป็นหมีมั่งทุกคน <laughs> เราหนีมาแล้วเราก็อยากจะเป็นหมีมั่งอ่ะเรามีเหรียญอยู่สามเหรียญ เราไปเป็นหมีกันทุกคน จัดไป มาดูกันตอนนี้ เราเป็นหมีแล้ว ไล่ล่า เรากำลังไล่ล่าอยู่ ไม่จะไปไหน คุณจะไปไหนเรียบร้อยเสร็จหมี เรียบร้อย <laughs> ยังไงล่ะ มองนี่มีตามองทะลุด้วยอุ้ยเห็นไม่ทัน นี่นี่นี่มีตรงนี้ตัวหนึ่ง คำรามหน่อย เออส่งเสียงส่งเสียง ฉันมาแล้วเธอจะไปไหน ถ้าฉันนับหนึ่งถึงสามเธอยังวิ่งไม่พ้นแล้วก็ฉันจะจัดการแล้วนะ หนึ่ง สอง สามไปแล้ววิ่งอย่างรวดเร็วอุ๊ย เรียบร้อย <laughs> เหลืออีกสามสิบวิทุกคนไม่มีใครวางกับดักเมื่อกี้เขาจะเก็บกับดักวางเรา นั่นแน่สไลด์มาด้วย จะให้เราติดกับดักเหรอ เราหลบกับดักได้นะนะ <laughs> คิดว่าเราเป็นบอทแล้วสิ เอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้โห ทุกคน เรียบร้อยครับเราไปแกล้งเพื่อนมาสองรอบอะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะทุกคนใครอยากเล่นเกมนี้ก็ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับเป็นได้ทั้งเป็นผู้หลบหนีและเป็นผู้ไล่ล่าทุกคน ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thotsanon ด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ